ตำรวจจับตุนหน้ากากของกลางเฉียด800,000ชิ้นเจลอีกกว่าหมื่นลิตรมีรายงานว่าที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยตัวแทนจากสคออบอร่วมกันถแถลงผลการระดมกวาดล้างผู้ที่จำหน่ายหน้ากาก,กอนามัยเกินราคาและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่มีการผลิตไม่ถูกต้องตามกฎหมายในระหว่างช่วงวันที่30มีนาคมถึงวันที่1เมษายนที่ผ่านมาโดยสามารถจับกลุ่มได้รวม19คดี ผู้ต้องหา31คนยึดหน้ากากอนามัยจำนวน787,779ชิ้นและเจลแอลกอฮอล์มากกว่า1 0,000ลิตรพลตำรวจโทอัมพลกล่าวว่าสำนังกงานตำรวจแห่งชาติกำชับให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งระดมกวาดล้างปราบปรามการกักตุนขายหน้ากากอนามัยนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาขายเกินราคาในช่วงการแพร่ระบาดเชือ้อโควิด -19 จึงระดมตรวจค้นพื้นที่ปริมนทนเช่นสม,มุทรปราการบางบัวทองปากเกร็ดนนทบุรี ดอนเมืองพบตั้งกักอนามัยจำนวนดังกล่าวเป็นสินค้านําเข้ามาจากประเทศเวียดนามผ่านเข้ามาด้านอําเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วโดยไม่ได้ขออนุญาตนําเข้าตามกฎหมายและมีการนําไปขายเกินราคาอยู่ที่13บาท40สตางค์หรือสูงกว่านั้นและเชื่อว่ายังมีกระบวนการที่มีพฤติการในลักษณะดังกล่าวอีกเป็นจํานวนมากซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลจับกลุมมาดาเนินคดีเนื่องจากเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ในช่วงระหว่างที่มีการแพร,ร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สําสำหรับทั้ง19คดีพบว่ามีการทำเป็นขบวนการและอาจมีสินค้าบางส่วนที่พบว่ามีการผลิตในไทยซึ่งต้องส่งให้ออยอรับไปตรวจสอบต่อส่วนคดีของแคนดี้รากแก่นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังยืนยันว่าพบการกระทำผิดจริงแม้เจ้าตัวจะให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ขายต่อแต่ตั้งใจจะนำไปบริจาคก,ก็ตามสำหรับของกลางทั้งหมดที่ยึดได้ จะส่งให้ออยทำการตรวจสอบว่าได้คุณภาพหรือไม่หากได้คุณภาพจะส่งไปให้บุคลากรทางการแพทย์ไว้ใช้เป็นประโยชน์ต่อไปหากไม่ได้คุณภาพจะมีการทำลาย you